สวัสดีค่ะ ตอนนี้ KruFai อยู่ที่สนามฟุตบอลนะคะ โรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคม จะพามาดูการแข่งขันกีฬาฟุตบอลระหว่างสีเหลืองและสีฟ้านะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะยิงจุ อันนี้ช่วงเวลาระทึกใจนะคะ ตอนนี้ก็เป็นผู้เล่นคนที่สองของสีฟ้าแล้วนะคะ มาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่า และก็ คือตอนนี้แต้มเท่ากันแล้ว เข้าสีละหนึ่งลูก ตอนนี้ผู้เล่นสีเหลืองค่ะกำลังจะยิง และก็ เข้าไปแล้ว ผู้เล่นคนที่สามของสีฟ้าค่ะ เป็นความหวังของสี แล้วก็กำลังจะ มาลุ้นต่อที่สีเหลืองค่ะว่าจะ เข้าไหมเข้าไปแล้วนะยิง อันนี้ก็กองเชียร์เหมือนอันนี้กองเชียร์สีอะไรคะ สีเหลืองนะ ตอนนี้ก็เป็นผู้เล่นคนที่สี่ของสีฟ้านะคะ มาดูกันว่าจะตีเสมอแต้ม กับสีเหลืองได้หรือเปล่านะคะ
เขาเด้อล่ะ
และตอนนี้ก็ ยิงเข้าไปมุม ทางนู้นเป็นกองเชียร์สีฟ้านะคะ ผู้เล่นคนที่ห้าของสีเหลืองค่ะ ตอนนี้ยิงไปแล้วสีละสี่คน แต่แต้มสามเท่ากันตอนนี้ โอ้โห อันนี้เป็นกองเชียร์สีเหลืองนะคะ มาดูกันว่าผู้เล่นสีฟ้าจะ ตีเสมอแต้มจากการยิงลูกโทษได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ ค่ะตอนนี้นะคะการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลนะคะ ระหว่างสีเหลืองกับสีฟ้าก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็ปิดลงด้วยแต้มนะคะสี่ต่อสามแต้มนั่นเองด้วยการยิงจุดโทษนะคะ วันนี้เด็กๆก็สนุกสนานมากมาเชียร์ฟุตบอลกันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาชมกีฬาประเภทอื่นนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me.